ทุกคนทำคลิปและออกไลฟ์ห้ามลืมสิ่งนี้เด็ดขาดค่ะ ครูโซเฟียอยากจะบอกเพื่อนๆว่า สิ่งนี้คือ สิ่งที่หลายๆ คนคิดว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เป็นเรื่องธรรมดาเลย แต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งสำคัญมากเลย นั่นก็คืออะไรคะ เสื้อผ้าหน้าผมค่ะ เพื่อนๆลองนึกดูนะว่าเวลาคุณไปซื้อสินค้า คุณดูอะไรเป็นหลักๆ โอเคสำหรับครูโซเฟียก็จะดูที่ 1 quality ก็คือคุณภาพของสินค้านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือการบริการนะ เราจะเลือกที่คุณภาพนะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคุณภาพนั้นดีหรือไม่ดี เราก็ต้องดูจาก first impression นั่นก็คือ packaging แปลว่าอะไรคะ เหมือนการห่อสินค้าใช่ไหม ถ้าเป็นสินค้าเราก็จะดูว่ามันถูกห่อมาได้สวยงามไหม เรียบร้อยไหม มีรอยรั่วไหม ถ้าเป็นคอร์สหรือเป็นสิ่งที่เราแตะต้องไม่ได้เป็นการบริการนะคะ เราก็ต้องดูว่าคนที่ให้บริการเราเป็นยังไง ถูกไหมคะ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือ trust นั่นก็คือการไว้ใจนะคะ คนจะซื้อเพราะความไว้ใจด้วย ก็แล้วถ้าเราดูดี ดูมีคุณภาพ ดูมีความรู้ คุณจะไว้ใจไหมคะ ทุกอย่างที่ครูโซเฟียทำในแต่ละคลิปเนี่ยไม่มีอะไรมั่วนะทำมาด้วยการวางแผนมาล่วงหน้านะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนี่แต่ก่อนครูโซเฟียก็เป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าเลยนะ ไม่แต่งหน้าแต่งหน้าไม่เป็นนะ ก็ต้องไปลงทุนเรียนมาเพื่อที่เราจะทำให้เป็น เพราะเราตั้งใจที่จะมาช่วยเหลือผู้คนโดยการให้ความรู้ผู้คนนะคะ ก็จะต้อง present ตัวเองให้เป็น ให้ดูมีคุณภาพ ดู professional ดูเป็นมือโปร ถูกไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบไหมอะลุคนี้ <laughs> ไว้เราเจอกันใหม่ในรอบหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ